การงานอาชีพ
การจัดเก็บตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่เราใช้เก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ส่วนใหญ่ได้แบ่งสัดส่วนการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไว้แล้ว ถ้าเราสามารถจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่ ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย และหยิบใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น การจัดตู้เสื้อผ้าควรมีกระบวนการทำงานดังนี้นะครับ
วางแผนการทำงาน การกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า หนึ่ง เพื่อให้เสื้อผ้าเป็นระเบียบ สอง เพื่อให้หยิบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้สะดวก การกำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้าโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สอง เสื้อผ้าที่ต้องรีด ควรรีดให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนเตรียมไว้ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด ควรพับเก็บให้เรียบร้อย สาม จัดเก็บเสื้อผ้าที่พับและแขวนไว้เป็นหมวดหมู่ สี่ เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่ ควรเก็บไว้ที่ชั้นบนของตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่สวมใส่บ่อย วางไว้ใกล้ๆ เพื่อให้สะดวกในการหยิบใช้
สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดเก็บเสื้อผ้าตามแผนที่วางไว้ สาม ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูว่าผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น